รีวิวรถเข้าใหม่นะครับ เป็น Frontier นะครับ ปี 2001 นะครับผม รถ เครื่อง 2.5 Turbo นะครับ เกียร์ธรรมดาปั๊มสายนะครับผม ปั๊มสายนะครับผม เครื่องดีแอร์เย็นครับความร้อนนิ่งๆเลขไมล์200,000นะครับ แอร์เย็นเลย มีสปอตไลท์ให้นะครับ ช่วงล่าง Profender นะครับล้อ OZ แท้นะครับ จัดแหนบแล้วนะครับเฟืองท้าย limited slip นะครับผม ก็สีก็ตามการใช้งานครับ มีร่องรอยบ้างนะครับผม ใน กระจกไฟฟ้า4บานใช้ได้ครบนะครับ โฟวินใช้ได้ปกตินะครับผมประตูมี ลอกนิดหน่อยนะครับ ดูห้องเครื่องครับ ห้องเครื่องแห้งๆนะครับ ตะเข็บเดิม คานเดิมนะครับ ประมาณนี้ครับ โฟมเดิมนะครับ เครื่องนิ่งนะครับ ความร้อนอยู่ตรงนี้ครับ ไม่มีไอนะครับผม
ไม่มีไอเลยนะครับ
นิ่งๆครับ
สวยสวย
ประมาณนี้ครับ สนใจสอบถามได้นะครับผม 0926500292 นะครับรถอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
125,000 บาทนะครับ
125,000 บาทนะครับ เครื่องดีเกียร์โฟพร้อมใช้งาน
โอ้โห สวยมากๆเลยครับ
ภาษี 68 ขอบคุณครับ
ว้าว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 